มิวเอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ครับ เกียร์ออโต้ ลกหน่อย รถทำมาหากิน ดูอัตราการกินน้ำมันนิ่งๆยาวๆนะครับ ขับเบาๆ สิบเจ็ดโลลิตร แปดสิบเก้าสิบไม่เกินร้อยครับที่ขับมาไม่เกินร้อย นู่น อยู่กับพี่เฟอร์ เฟอร์จูเนอร์ ฟอร์จูเนอร์ ตามหลังฟอร์จูเนอร์ ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็น มันไกล สิบเจ็ดหน่อยๆ สิบเจ็ดจุดหนึ่งแล้ว ค่อยๆขับ มาตัวคนเดียวครับ น้ำหนักรถ ประมาณสองตัน บวกลบเท่าไรจำไม่ได้ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง สิบเจ็ดจุดสอง ตัวคนเดียว ก็พอได้เนี่ย เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ครับผม สิบเจ็ดจุดสอง โลลิตร ความเร็วที่ เก้าสิบ นิดๆ หย่อน เก้าสิบ นิดๆ ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆ เราเพิ่งจับไมค์มาแค่ สิบห้า โล โอ้ สิบเจ็ดจุดสาม ใช้ได้ปะ ประทับใจเลยเนี่ย ถ้าเข้าแถวนี้ประทับใจเลย เราถ่ายวิดีโอมาสองนาทีกว่าแล้ว ขับเบาๆไปเรื่อยๆ ค่อยๆไป ดูที่อยู่เกียร์อะไร อยู่เกียร์หกครับผม หนึ่งจุดเก้า เจนหนึ่ง ล็อตสุดท้าย ปี สองพันสิบเก้า เดือนมิถุนา สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าใช้ได้ จุดสี่แล้ว ดูกันไปเรื่อยๆครับผม รอบเครื่องอยู่เท่าไหร่ ประมาณพันห้าหย่อนหย่อน เกียร์หกกันเนาะ ความเร็วเก้าสิบหน่อยๆยกข้างหน้ามีรถอ่า ไม่ทันรถบัสวะ นี่ข้างหน้ารถบัส อ่ะขีดดาว ลงมาเกียร์สี่ กลับไปฝั่งออโต้ไป สิบเจ็ดจุดหกโอ้ ชื่นใจแล้ว เขาขับกันไงได้ยี่สิบเอ็ดวะ <laughs> เขาขับกันไงได้ยี่สิบเอ็ด เราขับได้สิบเจ็ดจุดหกนี่ดีใจแล้วเมื่อก่อนขับได้สิบเอ็ด ก็คือดีใจแล้ว ส่วนมากจะอยู่ที่สิบ สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ด สิบเจ็ดจุดเก้าดูกันไปเรื่อยๆห้านาทีแล้ว คงได้เท่านี้เนี่ย สิบเจ็ดจุดแปดจุดเก้า มาตัวคนเดียวนะครับเนี่ย ข้างหลังไม่มีใครดู ชุดทำงานตัวนึง คงได้เท่านี้แหละ สิบเจ็ดจุดแปด คันเร่งเบาสุดเลยนะรอบเครื่องพันห้า อยู่ที่แปดสิบ วิดีโอไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับผม อยากรู้ว่ารถคันนี้มีอะไรบ้าง ยังไม่สุดของที่สุด นิดหน่อยสำหรับใช้งาน ถ้าอยากรู้ว่ารถคันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้เอาเป็นว่าเราดูความเร็วกัน กับอัตราการกินน้ำมัน การประหยัดน้ำมัน ดูรอบเครื่องนะ เบรก เฮ้ย ไปสิบแปดตอนไหนวะ ใช้ได้ใช้ได้ แหมความจริงไฟเลี้ยวการ แตะไฟเลี้ยวเนี่ย มิซูมิลาด ผมเคยใช้ตัวลองบวยอยู่ เป็นเกียร์ธรรมดา แต่ระบบไฟฟ้าแล้ว แตะไฟเลี้ยวครั้งเดียว ไฟเลี้ยวจะกระพริบให้สามครั้ง รถคลาสอีโคคาร์เนี่ย ยังให้มาตั้งแต่ ตัวล่างๆ ส่วนคันนี้คันละเป็นล้าน ล้านหน่อยๆ ล้านสามเท่าไรจำไม่ได้ ตัวที่ภายในสีดำ ล้านสามเท่าไรจำไม่ได้ ยังไม่ให้มาเลย ไม่รู้จะกักไปไหน อีสุ แตะไฟเลี้ยว หนึ่งที มันก็กระพริบแค่ทีเดียว ที่อื่นเขากระพริบกันสามที ให้แต่รุ่นเล็กๆ มิซูให้เยอะ มิซูไม่ค่อยกัก ใจก็ชอบมิซู แต่มิซูแถวที่สามนั่งไม่สบายเท่า มิวเอ็ก ก็เลยต้องเลือกมิวเอ็ก เน้นบรรทุกคนได้จำนวนมาก ไปเที่ยวกันทั้งครอบครัว เยอะๆ นี่คือเปิดแอร์สุดเลยนะ เพราะว่า วันนี้อากาศร้อน ผมเป็นคนขี้ร้อน นี่คือ อัตราการกินน้ำมันในขณะที่แอร์สุด พัดลมเกิดสุด นะครับ เบาแอร์ซะหน่อย นิดหน่อยเบาเยอะได้เลย เย็นแล้ว ดูที่ไปเท่าไรต่อ ดูไปเรื่อยๆ สักสามสิบโลเป็นไง วนเปลี่ยนอยู่เนี่ยแถวๆสิบเจ็ดสิบแปดโลลิตร ดูรอบเครื่อง สิบแปดโลลิตร เกียร์ดีนะครับ อยู่ที่เกียร์ความเร็วนี่ ขึ้นเกียร์หกแล้วแรงบิดพอเครื่องหนึ่งจุดเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับเนี่ย ต้องล็อกคลิกมันถึงจะกระพริบและต้องคอยดีดกลับ ไม่อยากไม่อยากล็อก cruise control cruise control ก็เป็นแบบธรรมดาไม่ใช่ adaptive เจ้าอื่นเขาเป็น adaptive กันหมดแล้ว มิตซู เป็น adaptive อีซูยังไม่ adaptive ขับเก้าสิบกว่าๆรอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย อัตราการกินน้ำมัน สิบแปด โลเมตรต่อลิตร สิบแปดจุดหนึ่ง ชื่นใจชื่นใจ ไม่เคยทำได้อย่างนี้มาก่อน นั่งตัวคนเดียวน้ำหนัก เก้าสิบ บวก อ่า สิบแปดจุดสอง แล้ว จุดสาม สิบแปดจุดสาม โอ้โห มันเป็นช่วงผ่อนไง เป็นช่วงผ่อนก็เลยขึ้นไปใหญ่ จุดสี่ <laughs> ช่วงผ่อนใครคุยได้ความเร็วเหลือหกสิบ อ่า จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ